โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ทุกคนผมป้ายนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ScooterBOY แล้วนะครับผมวันนี้ผมไปซื้อท่อมานะครับ เป็นท่อ V8 นะครับ ที่จะใส่เจ้ารถป๊อปของผมนั่นเองนะฮะ นี่ก็เป็น ท่อ V8 นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ อันนี้นะครับเป็นปะเก็นคอท่อนะครับผม เอาแยกค้างไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเวลาถอดตรงคอแล้ว มันตก แล้วก็ เอาท่อใส่เข้าไปเลย ลืม ลองปะเก็นก่อนนะครับ โอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าท่อ V8 นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปขับรถให้ดูนะครับว่า feeling เนี่ยเป็นยังไงแต่ผมบอกไว้เลยว่าขับโคตรสนุกนะครับอันนี้ขนาดเป็นท่อเทียมนะก็อาการที่บิดไปเหมือนแล้วเหมือนลูกติดอะมันฟูอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าพอเปลี่ยนท่อแล้วอาการนั้นก็ไม่มีเลยนะครับทุกทีจะมีขับไปแป๊บเดียวมันวูบนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ